คุณโดนัท ป.โท เราเลือกเรียนสาขาไหนก็ได้ใช่มั้ยคะ ถึงจะมีสิทธิสอบสนามเล็ก ช่วยแนะนำสาขาหน่อยค่ะ
ก็ให้พูดสรุปสั้นๆนะครับ ก็คือ คุณจะต้องนะจบปริญญาโททางกฎหมาย จากมหาลัยที่กตและกอรับรอง ถ้าเป็นมหาลัยที่กตรับรองก็จะมีสิทธิ์ในการสอบ ผู้ช่วยพิพากษาสนามเล็ก นะถ้ากอรับรองก็จะมีสิทธิ์ในการสอบอัยการสนามเล็ก ซึ่งย้ำว่ากตกับกอเป็นคนละองค์กร อย่าไปคิดว่ากตรับรองจะแปลว่ากรับรองมันไม่เขาไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ถัดมาคือเรื่องสาขานะเรื่องสาขาเนี่ยไม่ติดสาขาไหนก็ได้ สาขาทั่วไปแบบไม่มีสาขาเฉพาะเลยก็ได้ <laughs> ที่แบบให้เรียนหมดอ่ะมีทั้งแบบวิชาอาญาวิชามหาชนวิชาต่างประเทศ อันเนี้ยได้หมดแต่นะแต่คุณจะต้องลงวิชาเนี่ยให้ครบตามเงื่อนไขที่กตกอกำหนด ซึ่งคงจะต้องเป็นไลฟ์หน้า คุณจะต้องลงวิชายังไง ส่วนสาขานะครับ ถ้าพูดโดยหลักการก็คือต้องดูว่าคุณทำงานอะไรอยู่ นะแล้วก็มีเป้าหมายนะในการจะทำอะไรนะครับ คือถ้าเกิดเรามีงานเราอยู่แล้วอ่ะเช่นเราทำ law firm นะฮะ เราก็ต้องเรียนสาขาให้มันไปในทางนั้น เช่นนะเป็นกฎหมายการเงินการธนาคาร หรือกฎหมายภาษี หรือกฎหมายเอกชนธุรกิจ หรือว่าเรียนไปทางแบบ แอล แอล เอ็ม เลย นะถ้าเป็นนิติกรอัยการคุณอาจจะนึกถึงนะสาขากฎหมายอาญา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีสาขาของมัน แต่ถ้าเกิด พูดในแง่ของการใช้ประโยชน์นะครับ ก็ขอตอบเหมือนเดิมว่าสาขากฎหมายมหาชนนั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะสุด เพราะว่าสามารถใช้ในการสมัครสอบอัยการสนามเล็ก ผู้พิพากษาสนามเล็ก และสามารถใช้สมัครสอบตุลาการศาลปกครองชั้นต้นได้ด้วย